อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุอิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเลนะสุคติงยันติ สิเลนะโภคสัมปทา สิเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ขยับเข้าไปไปเอาผ้ามาใส่มือไว้ ภัตตาหารเอามาเตรียมพร้อมหนึ่งชุด เป็นตัวแทนหนึ่งชุด นะเข้าไปใกล้กองบุญเลยโยมเข้าไปใกล้ๆเลยถือผ้าไว้ในมือพนมมือไว้น้ำที่จะถวายวัตถุทานทั้งหมดที่มีอยู่ หันหน้าเข้าไปทางกองบุญเลยนะโยมนะ กองบุญใครอยู่ซ้ายหันหน้าซ้ายจ้องดูภาพคุณแม่คุณพ่อคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายบุคคลผู้เป็นที่รัก นะเราตั้งใจจดจ่อถึงท่านวันนี้ให้ถึงท่านที่สุดถ้าท่านมีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าท่านสุขอยู่ในบรมสวรรค์ก็ให้สูงขึ้นมีขั้นสูงขึ้นไป เข้าไปใกล้ๆเลยโยมเข้าไปใกล้ๆเลยจ้องดูภาพท่าน ท่านได้ให้ชีวิตท่านได้ให้จิตใจเลือกสวนไร่นาท่านได้ให้ทุกอย่างที่มีในชีวิตของเรา นะ ตั้งใจดีๆมั่นคงอาหารยกมาหนึ่งชุดเราจะได้ถวายทีเดียวเลยนะ นะทุกครั้งเข้าไปใกล้ๆกองบุญเลยโยมนะกองบุญได้ทำท่านอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์แบบนะ ท่านให้ชีวิตเรามาตลอดเวลาเราท่านทั้งหลาย ชีวิตที่ได้มาคือการเวลาที่เสียไป นะโบราณท่านได้กล่าวคำสำคัญไว้ว่าพ่อแม่นี่เป็นหนี้บิดามารดา นะหมายถึงว่าลูกเราเนี่ยเป็นหนี้ในโลกเนี้ยหนี้ที่เราใช้หมดในปัจจุบันก็มีหนี้ที่เราใช้ไม่หมดในปัจจุบันก็มีเศษส่วนอันเป็นมงคลในส่วนนี้เอาละเบื้องต้น ญาติโยมตั้งใจนะ เอาวางผ้าไว้ข้างๆก่อนขอเข้ามาลาโทษคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก่อนเป็นเบื้องต้นนะ พนมมือ โยมตั้งใจนะโยมอาจจะเป็นลูกที่ดีไม่เคยว่าพ่อว่าแม่แต่บางครั้งเรานึกได้บ้างไม่ได้บ้าง บางครั้งเราจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างทั้งต่อหน้ารับหลัง พูดผิดใจนิดหน่อยกระทืบเท้าใส่ท่าน ท่านพูดอะไรนิดๆหน่อยๆหรือตอนที่ลูกยังมีชีวิตอยู่เราอาจจะเลี้ยงดูไม่ได้เต็มที่เราอาจจะพูดจาไม่ไพเราะลูกอาจจะเสียอกเสียใจผู้ที่วายชนไปบุคคลผู้เป็นที่รักสามีภรรยาก็ตามแต่วันนี้เราจะถือโอกาสนี้ขอขมากรรมไม่ให้เป็นบาปกรรมทั้งผู้ที่ยังอยู่และผู้ที่จากไปตั้งใจพร้อมกันนะโมสามจบ
เอาผ้าวางไว้ก่อนค่ะ ผ้าวางไว้ข้างล่างก่อน
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวะตา มาตาปิตโรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัทุโนพันเต กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประมาทพลาดพลั้ง ต่อผู้มีพระคุณ ผู้มีบุญคุณ ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี เจตนาก็ดีมิได้เจตนาก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลายจงอโหสิกรรม ให้กับข้าพเจ้าเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ อ้าวโยม ไหว้หนึ่งครั้ง ทีนี้เอาผ้าขึ้นมา วางไว้ประคองที่มือของทั้งหมดที่เราจะถวายเราเอามาแตะ ขอตัวแทนมายกมาแตะตู้เซฟ กาต้มน้ำร้อนอยู่ฝั่งนี้ลุกมาเลยโยมมาตัวแทน เนี่ยอยู่ใกล้อาตมาเนี่ยถังแดงๆมาเตาแก๊สนี้เราถวายวัดหมดนั้นมาเลยมาตัวมัดมาเลยตัวแทนมาเลย อ่าเอามือแตะเลยใกล้ๆเลยเออแตะแตะไว้เลยนั่งเลย อ่าตู้เซฟ เอ่ยถังน้ำร้อนเตาแก๊สอยู่ฝั่งนั้นนะโยมนะแตะเราถวายเป็นของสงฆ์หมดเลยในบุญนี้ใช้หมดเลยนะเก้าอี้ที่อยู่ใกล้ตัวเราสีน้ำเงินทุกตัวใหม่หมดนะ ห้าสิบตัวเราได้ทำกองบุญ คือเราบริจาคเท่าไหร่ให้เราได้บุญเท่ากันหมดเนี่ย ยิ่งมากยิ่งได้มากยิ่งจำนวนศรัทธาเราเราจะอุทิศเจาะจงให้บุคคลที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยที่เรารักมากที่สุดในชีวิตเนี่ยตอนมีชีวิตอยู่อาจจะผิดใจกันบ้างเลยขอขมาลาโทษแล้วแต่ต่อไปนี้ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาลูกหาหลาน นะชีวิตก็อย่าได้ติดขัดกับสิ่งที่ไม่ได้ดีเลยนะเอาพร้อมนะโมสามจบพร้อมกัน นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตาม อิมานิมะยังพันเต บังสกุละจีวรานิ ปราสาทพึ่งไม่มีเราไม่ต้องกล่าวนะ มัทุไม่ต้องไปพูดถึงมัทุเพราะว่าเราเอาอุปกรณ์ทั้งหมดนี้สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทินันจะ ยาตกานันจะ กาลกตานัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสกุลจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ไว้ในพระพุทธศาสนา ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มี โยมอ่านชื่อนามสกุลของคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายอาตมาจะให้เวลาหนึ่งนาที โยมเอาเลยนะอธิษฐานตั้งใจเลย นึกชื่อไม่ได้ดูภาพท่านจ้องไปดูที่ภาพอุทิศให้ท่าน คนนั้นคนนี้ อ่านชื่อเลยโยมออกเสียงก็ได้ในใจก็ได้ไม่ผิด ให้คุณพ่อให้คุณยายให้คุณลูกมีใครกี่คนที่จะอุทิศในวันนี้ ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงได้อนุโมทนา กุศลผลทานที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้อุทิศให้แล้ว ถ้าท่านทั้งหลายตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านทั้งหลายมีความสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สิ้นกาลนานเทอญ อ่ะทีนี้วางผ้าไว้ อ่าต้นกันนำต้นกันมาทีนี้เอาต้นกันมาน้อมถวายเลย อ่า เอาตั้งอยู่ตรงนั้นก็ได้เราถวายยาวออกอ่ะทีนี้โยมตั้งใจนะนั่งนิ่งๆก่อน พนมมือไว้โยมทีนี้ อ่าโยมนั่งอยู่ตรงหน้ากองบุญนั่นแหละเอาผ้าวางไว้แล้วก็นั่งนิ่งๆเออ เอาจัดสถานที่ดอกไม้ตั้งเรียบร้อยเก็บภาพสวยๆ อ่าอ่าโยมตั้งใจดีนะทีนี้นะ ใช้เวลาไม่มาก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังบังสกุลจีวลังอัสมิกังปาโปนาติ อิมังบังสกุลจีวลังอัสมิกังไมหังปาโปนาติ อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวะยะธัมมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุขโข โยมมีน้ำตรวจไหมทีนี้ เอาน้ำขึ้นมา ไม่มีก็พนมมืออธิษฐานเลยโยม อ่าตั้งใจนะตรวจตรงหน้ากองบุญท่านเลย รวมญาติเลยมีอันเดียวก็รวมญาติจุ่มไปตัวเดียวกันพร้อมอุทิศทานให้กับผู้วายชนอันบุคคลผู้เป็นที่รักของเรา ใครไม่มีน้ำก็พนมมือหลับตาลงให้สนิททำจิตให้สงบแบ่งบุญให้กับท่านส่งบุญให้กับท่าน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆาโนภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตอิมินาปุญญกเมนะอุปัชฌายโคโนตระอาจาริโยปการจมาตาปิตาตยตกปิยมมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตนรปิจาพระมหาราชิอินทาจ ตุโลกปารจเทวตายโมมิตามนุสัจจมัจจตาเวริกปิจสเพสตาสุขีวันตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติเวตังเตตุขีปังปเปตโวมตังอิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาเตเสนา จะขีปหังโสรปิเทวตานุปทานาเจตนังเยสันตเนหินาตมายาวานิพานาโตมมานาสันตุสัพพทายาวยัสสะชาโตปเวเวอุชุกิตังสติปัญญาสันเลโคยมินามาราราปันตุโนกาสังกตุจเรสุเมพุทธาติปวารณโทตโมนาโทวรุตตโมนาโทปเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมามังเตโสตัมมานุภาเวนะมาโรกาสังละพันตุมา โยมนิ่งๆนะ โยมใกล้ๆอาตมาชื่ออะไรเนี่ยคำก้ามคนดีๆเนี่ยมาถือขันให้พระอาจารย์ อ่ะแนะนำมาถือขันตามพระอาจารย์มานะ เราจะโปรยน้ำมนต์ ครับ โอ้พุทธังพุทธังมังคันตังรักษาติปานัตตังเสติโสภควานโมโอทายะอภวติปังติวัตโนสังวิกาปุตังพุทธังพุทธังมังคันตังรักษาติปานัตตังเสติโสภควานโมทายะโนปุณณะอนัญญาณตินะปุณณะสังโฆอิวิโสวิเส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 พุทธนามิอิเมนังสังโฆอิสุตังพุทธปิติพยามิโตโตโรติพุทธนามิอินังสกายังวรังพุทโธนะโมทายะปิโยเทวามุสนังปิโยโกมานะมุตตโมปิโยนาคสุปนังปิเนยังนมังปิโยนะมะโมทายะพุทธังพุทธังมังคันตังรักษาติปานัตตังสาอิวิโสภควานโมทายะนะปุณณะอนัญญาณตินะปุณณะสังโฆอิวิโสวิเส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 พุทธนามิอิเมนังสังโฆอิสุตังพุทธปิติพยามิโตโตโรติพุทธังมิอิหังสกายังวรังพุทโธนะโมทายะปิโยเทวามุสนังปิโยโกมานะมุตตโมปิโยนาคสุปนังปิเนชิยังนมังปิโยนะโมพุทธายะพุทธังพุทธังมังคันตังรักษาติปานัตตังสาอิวิโสภควานโมพุทธายะนะปุณณะอนัญญาณปินะพุทธปินะสาราโกอิวิโสวิเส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 พุทธนามิอินังสังโฆอิสุตังพุทธปิติพยามิโตโตโรติพุทธังพุทธังมังคันตังรักษา ตัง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  ตังตังมังสา ตังมังสาอิปานัตตังโมทายะ อิปานัตตังเสติโสภควานโมทายะนะปุณณะ ตังตังมังสารักษาอิปานัตตังเสติโสนะโมทายะ พอบอกอันนี้พอบอก
เอาไปเฮ็ดบ้านก็บ่คักปานนี้ เอาไปยังนะ มันติได้ลงก่อนแล้วมันเลย
อ่าเสร็จพิธี ไปเอาน้ำที่นั้นไปตรวจลงแผ่นดินตรงไหนก็ได้ใส่ต้นไม้อธิษฐานบอกชื่อฝากแม่พระธรณีฝากเทวดาผู้มีศีลมีธรรม ขอให้ไปบอกข่าวบุญข่าวกุศล ของโยมพ่อของโยมแม่ชื่อนั้นชื่อนี้ ให้มารับบุญส่วนนี้ครั้งนี้ถ้าท่านมีทุกข์ให้พ้นจากทุกข์ถ้าท่านสุขอยู่แล้วให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป อ่าแล้วก็ลูกหลานก็จะหมั่นทำคุณงามความดีรักษาคุณงามความดีให้ท่านได้สุขีสุขขังก็แล้วแต่เราจะขอทีนี้เราวันนี้เปลี่ยนผ้าใหม่ให้ท่านวันนี้เราได้เปลี่ยนผ้าใหม่ยังไม่พอนะเราได้ทำบุญอุทิศให้ท่านแล้วนะจากนั้นก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่าน ทำอะไร อาหารขึ้นโต๊ะเลยนะอาจารย์จะไปฉันฉันเช้าอาจารย์ <laughs> อ่าได้วันกดงงยกของแซ่บมานี่ต้องเต็มที่แล้ววันนี้ล้างท้องแต่เมื่อวานนี้แล้ว <laughs> เสียเวลากับคุณนายเนี่ย พอลุกกลับได้แล้ว
ครบแล้ว บอกไว้จะคืนนึงจะใส่ไว้
ตู้เอามาเลย เอ้ยกตู้เข้ามาเลยค่ะ ตู้นะ
อาหารที่เหลือ หลังจากถวายพระเสร็จก็ตั้งโต๊ะเลยเด้อให้โยมได้ทานอาหารกันตรงนี้เลย นะมีอะไรที่อยู่ในอาหารนำมาก็เดี๋ยวพระอาจารย์จะเข้าไปฉันข้างในส่วนโรงทาน นะก๋วยจั๊บแล้วก็น้ำหวานของแม่เหมียวพ่อเหมียวก็บริการได้เลยนะ อ่าส่วนใครจะบูชาดอกไม้กลับไปบ้านด้วย นะเก้าสิบเก้าบาทพวงสวยๆไปเรียกเลยเลือกเลยเลือกเลย นะเสร็จภารกิจแล้ว ทานข้าวอิ่มหนำสำราญก่อนนะ นะทานข้าวอิ่มหนำสำราญก่อน เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวจะบอกลาให้ท่านได้ นะ กองบุญทั้งหลายเนี่ยใครไม่รีบก็ ค่อยลาท่านกลับ ส่วนใครจะบูชาดอกไม้กลับไปบ้านด้วยนะต้นละ นะต้นใหญ่มีขาให้ด้วย ช่อประมาณสิบกว่าช่ออย่างสวยงามเลือกสีได้เลยก็ทำบุญสุนทานไปเก้าสิบเก้าบาทนะก็เอากลับบ้านไปเลยปลุกเสกเรียบร้อยเป็นดอกไม้ข้าวเหนียวมงคลนะเป็นดอกไม้ข้าวเหนียวมงคล นะ เพราะว่าบูชาแม่โพธิ์ศพยังไม่พอก็บูชาพระรัตนตรัยด้วยเอาไปใส่ในหิ้งพระเอาใส่บริษัทตั้งโรงงานอะไรตั้งไว้นะใส่ในห้องแอร์ก็ไม่เป็นโรคเป็นภัยเพราะว่าสีที่เราใช้เป็นสีอาหารนะก็เอาไปประดับประดาเป็นไม้มงคลมหามงคลเนาะดอกไม้ข้าวเหนียวไม่อดไม่อยากเดินทางใกล้ทางไกลอิ่มหนำสำราญตลอด ดีมาก
อาจารย์คะ
เออเดี๋ยวอาจารย์